Hotline สายสุขภาพ
คอดี้ไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Hotline สายสุขภาพนะคะ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2563 ค่ะ รอบตัวเราเนี่ยมีเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลาที่เรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็ไม่มีเฉพาะโคโรนาไวรัสตัวเดียวที่เรากำลังกลัวอยู่ณตอนนี้ มีไวรัสอีกนับร้อยนับพันชนิด มีเชื้อรา มีแบคทีเรีย มีเชื้อโรคต่างๆที่ก่อให้เกิดโรคด้วย แต่ว่าที่เรายังไม่เจ็บป่วยเป็นเพราะว่าร่างกายเรายังมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงดีอยู่ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิคุ้มกันเริ่มจะอ่อนแอ เริ่มจะบกพร่องเมื่อนั้นแหละ เราก็จะเริ่มเจ็บป่วย แล้วจะดีไหมถ้าหากว่าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพื่อที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ดีค่ะ ถ้าเราทำไม่ได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถหลับลึกได้ ไม่สามารถพักผ่อนได้เต็มที่ ไม่สามารถลดความเครียดได้ นั่นแหละค่ะ จึงมีตัวช่วย ทุกวันนี้สิ่งที่หลายคนพูดถึงนั่นคือ นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด นักวิจัยท่านนี้ท่านบอกว่า หากว่าคุณไม่สามารถจะเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายคุณแข็งแรง ที่จะต้านกับเชื้อโรคต่างๆในปัจจุบันได้ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่น่าสนใจไม่น้อย เขาเรียกว่านวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ ด้วยเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าเซลล์ทีพิฆาต ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ที่ต้องน่ากลัวเพราะว่าเขามีหน้าที่ต้องทำลายสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายทำหน้าที่อย่างไร ช่วงหน้าพบกับนักวิจัยท่านนี้จะอธิบายให้หมดเปลือกเลยค่ะว่าทำไมเซลล์ทีพิฆาตถึงสำคัญและจำเป็นในยุคปัจจุบันพักครู่เดียวค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไมไลฟ์สารสกัดจากมังคุด
และคุณผู้ชมนะคะที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะคะก็สามารถที่จะฝากคำถามเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะด้วยเซลล์ทีพิฆาตได้นะคะ ผ่านทาง Global Health Channel ค่ะ และช่วงนี้เรามาพูดคุยกับนักวิจัยที่ยืนยันว่าหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ในการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของคนยุคปัจจุบันนี้นะคะ ท่านก็คือศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอาครับสวัสดีครับครับ
หรือว่าแฟนรายการของ Nation แล้วก็หลายคนที่รู้จักอาจารย์น่าจะ คุ้นเคยกับคำว่าเซลล์ทีพิฆาตเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ แต่หลายคนที่อาจจะเพิ่งเปิดมาเจอแล้วเพิ่งได้ยินครั้งแรก ให้อาจารย์อธิบายก่อนค่ะว่าเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยคืออะไรมีหน้าที่อย่างไรบ้าง
ครับ เซลล์ทีพิฆาตก็แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
Killer T cell
Killer แปลว่านักฆ่า
Killer T cell แปลตรงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นตัวที่เป็นผมบัญญัติขึ้นเองนะแปลตรงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นไม่ใช่แปลกประหลาดอะไร เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของเซลล์ที่พิฆาตก็คือ ไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยเซลล์ทีพิฆาตก็คือการเพิ่มจำนวนของเซลล์ทีพิฆาตจนสามารถมีภูมิคุ้มกันที่บำบัดโรคได้ ไม่ว่าโรคนั้นจะเป็นเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส
ค่ะ
หรือเนื้อร้ายนะครับ
อืม
เรามาดูวิธีการทำงานของเซลล์ทีพิฆาตกันในคลิปนี้นะครับ
ค่ะ อธิบายไว้แล้วนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ
หรือเซลล์ทีพิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ทีพิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์ทีพิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง จะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคป เซลล์ทีพิฆาตเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ทีพิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ทีพิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดง เมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ในที่สุด เซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไป ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงานเซลล์ทีพิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งเมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิรินเพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัดแอปโกแคปที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 หลายเท่าและ TH1 2 เท่า ดังภาพที่เห็น ทั้ง TH1 และ TH17 ต่างก็ไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตให้มีความสามารถกำจัดมะเร็งด้วยอานุภาพที่สูงขึ้น นอกจากนี้ ด้วยกลไกเดียวกันเซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือซุปเปอร์บัคทุกชนิดได้ด้วย ที่เห็นอยู่นี้
หลายท่านที่อาจจะยังฟังไม่ทันให้อาจารย์สรุปอีกครั้งในภาษาที่เข้าใจง่ายๆได้ไหมคะว่าเซลล์
ครับ
T พิฆาตมันสำคัญยังไง
ครับ ประการแรกคือเซลล์มีอยู่ในร่างกายแล้ว
ค่ะทุกคนมีเท่ากันไหมคะ
ครับ มีแล้วแต่ตัวแล้วแต่น้ำหนักนะครับน้ำหนักจำนวนเลือดเม็ดเลือดขาวนะครับทีนี้ กรณีที่มีเซลล์ผิดปกติเกิดขึ้น เซลล์ผิดปกติจะมีตำหนิอยู่ที่พื้นผิว
ค่ะ
เซลล์ทีพิฆาตจับสัญญาณนั้นได้แล้วก็จะวิ่งเข้ามาจับ เกาะติดแล้วก็พ่นสารเจาะรูแล้วก็พ่นสารแกรน 3ย่อยสลายเซลล์ที่ติดเชื้อนั้นเซลล์ผิดปกตินั้นไม่ว่าจะเป็นเซลล์เนื้อร้าย
ค่ะ
เซลล์ติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรือติดไวรัส
ค่ะ
มันย่อยจนกระทั่งตายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพียงทำให้มัน ระงับการแบ่งตัวหรือระงับการเพิ่มเหมือนกับยาต้าน ไวรัสทั้งหลาย
ค่ะ
อันนี้ฆ่าไวรัสเลยนะครับเพราะฉะนั้นความฉมังมันแตกต่างกัน
ค่ะ คือถ้าเกิดว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีเนื้อร้ายมีเซลล์ร้ายที่อยู่ในร่างกายเนี่ยเขาก็จะพุ่งเป้าไปที่ตรงนี้เลย
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ไปทำลายเซลล์ปกติใช่ไหมคะ
ไม่แตะเลยเพราะฉะนั้นไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับโอเค
แล้วในการกระตุ้นภูมิ
ทีนี้ ก็ภูมิเมื่อมันมีเซลล์ที่พิฆาตมากขึ้นมันก็สร้างภูมิตรงนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อมีโรคทั้งหลายแหล่ก็เริ่มเกิดมันก็ฆ่าเลย
ค่ะ
ก็คือภูมิคุ้มกันที่ขึ้นมา ครับนะครับ
มันส่งผลต่อร่างกายยังไงคะหลังจากที่เรากระตุ้น
ก็คือเรายังไม่ติดเชื้ออะไรเลย พอมีอะไรปุ๊บเซลล์พิฆาตมาจัดการหมด
ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัย
อย่างนี้ทุกคนก็มีเซลล์ทีพิฆาตในร่างกายตัวเอง
ใช่แต่มันมี
มันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่บางทีมีน้อยเกินไปด้วยความอ่อนแอของร่างกาย
ค่ะ
ไม่ว่าด้วยลักษณะใดลักษณะหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเราแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ทานวิตามินที่ครบถ้วน
แน่นอน
เราก็มีเซลล์ทีพิฆาตในร่างกายที่เพียงพอในการต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรค
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจำเป็นต้องถูกกระตุ้นจากภายนอกล่ะคะ
เราก็ควรจะต้องเพิ่มมันนะครับเราก็มีนวัตกรรมนะครับที่เราทำมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่งานวิจัยมังคุดครั้งแรก 42 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆโดยการร่วมมือของนักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจนถึงปัจจุบัน 42 ปี แล้วเราก็ได้สูตรซึ่งสามารถที่ เราเรียกว่า APCO Immunotherapy
ค่ะ
เซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุนงานวิจัยนี้แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ว่ามันสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ทั้งสองตัวนี้ก็จะไปสร้าง พลังให้กับเซลล์ที่พิฆาตให้มีความสามารถมากขึ้นเพราะภูมิคุ้มกันของมันก็มากขึ้นจัดการกับโรคร้ายต่างๆได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับหน้าที่ของมันแค่นี้ทีนี้ที่ผ่านมา เรารู้อย่างนี้แล้ว เราเคยพูดว่ามันเคยช่วยอะไรบ้าง ประการแรกทีเดียวเซลล์เนื้อร้ายนะครับภาพต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่านี่คือกลุ่มบุคคลที่เคยเป็นเนื้อร้าย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หายแล้ว
เขายินดีที่จะเปิดเผยชื่อและหน้าตาให้เห็น
ครับจริงเขายินดีจะเปิดยินดีให้มาสัมภาษณ์ท่านถ้าเขาทำได้แต่ว่าผมเอามาแค่แต่ละรายนี่ครับแล้วก็มีคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากต่อมน้ำเหลืองนะครับมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมซึ่งรักษาหายแล้วแต่กลับมาเป็นใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มะเร็งเต้านมอีก 2-3 รายแล้วก็เนื้อร้ายที่ปากมดลูก แล้วก็เนื้อร้าย ต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ที่ลำไส้ใหญ่นะฮะเม็ดเลือดขาวระยะที่4ระยะสุดท้าย
ค่ะ
ต่อมเม็ดเลือดขาวระยะที่4เนี่ยหายเร็วมาก เวลา3เดือน17วันแค่นั้นเอง
ค่ะ
จากระยะสุดท้ายจนกระทั่งปกตินะครับใช้เวลาแค่3เดือน17วัน ครับ
หมายถึงคนที่มีปัญหา
มีปัญหามะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย
มะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้ายเหรอคะ
ครับ ปัจจุบันแข็งแรงดีแล้ว
ที่เขาก็ทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันที่เขารักษาอยู่
ก็ไม่ใช้แล้วหยุดแล้วหมอปล่อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้แข็งแรงเป็นปกตินะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำตรงนี้ก็ทำให้เราได้รางวัลนวัตกรรมดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเลยแปลกใจว่ารางวัลนวัตกรรมดีเด่นเนี่ยเราได้รับ
เมื่อ 3ปีที่แล้ว
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราดีหรือยังไงคะอาจารย์เขาถึงมอบให้
จาก เป็นเพราะว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมที่ดีเด่น อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
เขาให้รางวัลกับบริษัทที่มีนวัตกรรม
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รางวัลนั้นนะครับโอเคทีนี้
ค่ะ
จาก เนื้อร้ายผ่านไปแล้วเราช่วยใครได้อีก
ค่ะ
นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดนี่นะครับ ผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง นะเขาไม่ให้ บอกในนี้ไม่เรียกชื่อในนี้นะครับภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
อย่าไปเรียกชื่อโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง คือคนกลุ่มนี้ร่างกายจะภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอล่ะ
ครับ เราก็สามารถที่จะช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่จะไม่เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ
แล้วก็เพิ่ม CD4 คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่ผ่านมาด้วยความสามารถตรงนี้เราก็ช่วยเด็กกำพร้าที่บ้านแกด้าที่มีคุณภาพชีวิตติดเชื้อเนี่ยนะฮะ
คือเด็กกำพร้าที่บ้านแกด้าเขาจะติดเชื้อ
เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
HIV ค่ะ
เราก็ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตเป็นปกติมาเวลา8ปีแล้ว นะ
อันนี้เรามอบให้ฟรี
มอบให้ฟรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็สามารถลดความเสี่ยงของผู้ที่มี โอกาสจะ ติดเชื้อฉวยโอกาสคือ CD4 ต่ำกว่า 200 กลับมาให้เหมือนให้มีความเสี่ยงลดลง
ค่ะ ค่ะ
ภายในเวลาอันสั้นนะครับ และ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีโอกาสได้ช่วยคนที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องระยะสุดท้ายแถมยังมีมะเร็งเข้ามาด้วย ก็หายเป็นปกติได้นะครับมะเร็งตรวจไม่เจอแล้วแต่
ค่ะ
HIV ก็ยังมีแต่เชื้อก็ยังมีอยู่นะครับ
ต้องย้ำว่าเป็นเฉพาะบางคนที่เขาได้ผลจากการใช้ตัวนี้เท่านั้น
คนที่อยู่ระยะสุดท้ายเนี่ยใช้ของเราแล้ว ผมอยากจะบอกว่าได้ผลทุกราย ยืนยัน จากประสบการณ์นะครับยืนยัน่
ที ใช้แต่ว่าที่บอกว่าไม่เชื่อคือกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เลยไม่ได้ใช้
ที่ใช้ ก็ไม่ใช้ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับอีกคนหนึ่งก็คือว่าคนที่มี HCD4 เป็น 0แล้วก็ติดเชื้อราติดเชื้ออะไรมากมายทั้งตัวนะครับก็เตรียมงานศพกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ อาการปกติ HIV เชื้อก็อยู่ในลักษณะที่ควบคุมได้
ค่ะ
นะครับแต่อาการเชื้อโรคร้ายทั้งหลายแหล่หายไปหมดแล้ว
คนเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะกับปัจจุบันนี้
ยังมีชีวิตอยู่ครับ เสียดายที่ผมเอามาให้สัมภาษณ์ไม่ได้
ค่ะ
นะครับโอเคก็สามารถดู
อันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ยืนยันว่าบุคคลที่เข้าสู่กระบวนการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของทาง Apple เนี่ย ได้ผล
ถ้าสำหรับระยะสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เข้ามาหาเรานะฮะ
ค่ะ
100% ผมยืนยัน 100% ทุกราย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไร
แล้วปัจจุบันค่ะ
ทั้งหมดนี่เราจัดการด้วยเซลล์ทีพิฆาตอย่างเดียวเซลล์พิฆาตจัดการกับเชื้อที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็โรคร้ายทั้งหลายแหล่เมื่อกี้เราบอกว่าเซลล์ทีพิฆาตทำลายได้ทุกเชื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาใช้เซลล์ทีพิฆาตตัวเดียวจัดการได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจ มันไม่ใช่ยาวิเศษแต่ว่าความสามารถในตัวเขาต่างหากที่มีภูมิคุ้มกันจัดการได้
ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จัดการได้กับ อาการร้ายๆต่างๆที่อาจารย์พูดถึงมาทั้งหมดแล้วเชื้อที่เรากำลังกลัวอยู่ณตอนนี้ ก็หมูเลยสิคะอาจารย์
คงเชื้อมันกลายเป็นหมูไม่ได้เชื้อมันก็คือเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันง่ายขึ้นนะครับทีนี้ก่อนถึงเป็นตรงนั้นผมขอต่อเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องก่อน
ค่ะ
สิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุด คือเซลล์ภูมิคุ้มกัน บำบัดด้วยของแอปโก้เนี่ย สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV ใหม่ผู้ติดเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่องใหม่
ค่ะ
กลับมามีคุณภาพชีวิตเหมือนปกติตรวจไม่พบเชื้อแล้ว
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสแต่อย่างใด
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อแล้วกันกับอาจารย์ช่วงหน้า
ครับ แล้วก็มีตั้งแต่ขณะนี้เป็นเวลา4 ปีกว่าแล้วที่คนที่ใช้คนแรก
ค่ะ
ที่ไม่ใช้ยาต้านแล้วก็มีคุณภาพชีวิตเหมือนปกติตรวจไม่พบเชื้อ
ค่ะ
ไวรัสแล้วเป็นเวลาถึง4
ค่ะ
ปีเต็มๆนะฮะแล้วเราก็มีจำนวนมากเลยเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีหลักฐานมีข้อมูลมีบุคคลที่เราอ้างถึงจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่ชมรายการแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เชื่อก็สามารถตรวจสอบได้
ครับ
กับทางอาจารย์และทางบริษัทด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อละกันเพราะว่าอะไรจะดีขนาดนั้นในนวัตกรรมที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมีสารสำคัญอะไรบ้างช่วงหน้าเราจะเฉลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ครับผมต่อนิดเดียวครับ
ต้องเบรกค่ะอาจารย์เดี๋ยวสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะพักครู่เดียวค่ะ
โอเค
Hotline สายสุขภาพ
คอดี้ไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทรผลิตภัณฑ์คุณภาพในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหมายหลายสารสกัดจากมังคุด
คุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมมีเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีนะคะเราคงไม่สามารถที่จะรับสายได้แต่ว่าเราจะตอบคำถามให้สำหรับท่านที่ฝากคำถามเอาไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้เรากำลังกลัวเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ย
ครับ
นวัตกรรมของอาจารย์ช่วยอะไรได้บ้างนะคะอาจารย์จะย้ำว่าภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้เนี่ยเป็นชื่อสูตรงานวิจัยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เครื่องหมายการค้า
ครับ
เป็นสูตรที่ APCO
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นสูตรของงานวิจัยไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ามันคืออะไร
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์ให้ยืนยันได้ไหมคะว่านวัตกรรมของอาจารย์เนี่ยที่ได้รับรางวัล
ไม่ได้ไปจ้างเขาให้แน่นอนอยู่ๆเขาก็ให้เรา
ค่ะ มันเป็นผลดีต่อประเทศไทยยังไงบ้างรางวัลนี้
ก็ทำให้คนเขามีความเชื่อมั่นในนวัตกรรมของเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ๆเขาก็มามอบให้เรานะฮะมันเป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคที่ต้องการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเขา
ค่ะ
ได้สะดวกขึ้นนะครับซึ่งต้องขอบคุณ
ค่ะ
ทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักนวัตกรรมแห่งชาติ
ค่ะ
ที่ให้รางวัลนวัตกรรมของชาติไทย
ค่ะ
ให้กับนวัตกรรมสำหรับปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ
นะให้เป็นนวัตกรรมสำหรับ ผู้ติดเชื้อ HIV ที่ผู้ติดเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ
นะและเอดส์นะครับ
นวัตกรรมนี้ไม่ได้ถูกใช้เฉพาะในบ้านเราเท่านั้นต่างประเทศก็มีการใช้นวัตกรรมที่ว่านี้ด้วย
ครับ เยอะแล้วครับ
มีคนต่างชาติที่เขาใช้แล้วผลกลับมาเป็นยังไงบ้างที่อาจารย์บอกว่าชื่นใจเมื่อเห็นผลตอบรับกลับมาจากคนต่างชาติ
ครับประการแรกทีเดียวนะครับ สำหรับเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้เนี่ยช่วยป้องกันได้นะช่วยป้องกันโดยไม่ให้เชื้อเนี่ยทะลุผ่านเยื่อบุพื้นผิวได้ผมขอภาพนะครับขอภาพที่16ครับ
ค่ะ
นะฮะโอเคเราจะเห็นว่าเนี่ยเชื้อมันจะเข้ามานะครับเข้ามาแล้วมันจะพยายามทะลุเยื่อผ่านเยื่อบุพื้นผิวแต่มันเข้าไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรามี interleukin 17 และ interleukin 12 ซึ่งกระตุ้นโดยเม็ดเลือดขาว TH17 ซึ่งเราเพิ่มขึ้นมานะจากการใช้สูตรของเรา
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้มันก็ป้องกันไวรัสไม่ให้ทะลุผ่านพื้นผิวไม่ว่าจะพื้นผิวของดวงตาโพรงจมูก
ค่ะ
ปากช่องทางเดินหายใจช่องเดินทางเดินอาหาร
ค่ะ
ถ้าเชื้อมันทะลุผ่านไม่ได้เราก็ไม่ติด นี่คือการวิธีการป้องกันที่ชัดเจนที่สุด
อืม ถึงเราจะไปอยู่ในที่มันสุ่มเสี่ยงเนี่ยมันก็ไม่สามารถทะลุผ่านเยื่อบุพื้นผิวได้
ครับ ครับถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดีแต่ก็ผมก็อยากจะบอกว่าคนที่ใช้นวัตกรรมของเราก็ไม่ต้องเสี่ยงถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปท้าทายถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ครับโอเคทีนี้ เมื่อเรา สามารถทำเช่นนั้นได้ เราป้องกันได้เราก็มีการส่งนวัตกรรมของเราเนี่ยไปช่วยแพทย์จีนที่จะเดินทางไปอู่ฮั่นนะครับ
ช่วงที่มีการระบาดหนักๆเลยค่ะของจีน
ครับ ส่งไปที่คุนหมิงผ่านสาธารณสุขคุนหมิง ส่งไปที่ฟอร์ซาน
ค่ะ
ผ่านที่กวางเจานะครับ
ค่ะ
แพทย์เหล่านี้ในภาพที่เห็นเนี่ยฮะก็เป็นกลุ่มแพทย์ที่อยู่จากฟอร์ซานเขาไปแล้วกลับมาแล้วนะครับไม่มีใครมีปัญหาอะไรเราทุกคนแข็งแรงดี
ค่ะ ให้แพทย์พยาบาลที่นั่น
ครับที่ฟอร์ซานเดินทางไป อู่ฮั่นนะครับเพื่อไปช่วยกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็ปัจจุบันนี้ผู้ประสานงานตรงนี้ก็บอกว่าต้องการที่จะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปให้ นัก คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ที่รีไทร์แล้วที่บำนาญแล้วอายุ 25 ขึ้นไป 55 ขึ้นไป
ค่ะ
เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
ค่ะทราบว่าพยาบาลในพัทลุงก็ใช้นวัตกรรมที่ว่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะจะไปที่จีน ก็ พยาบาล <laughs> คือเราไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเราก็ช่วยอยู่หลายโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่อยากที่จะเคลมว่าเราไปช่วยคนนั้นคนนี้แต่ว่าเมื่อมีความต้องการตรงไหนเราก็ไปเราไปช่วยถึงเมืองจีนแล้วมาช่วยเมืองไทยไม่ช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคทีนี้ล่าสุดสิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือว่า
ล่าสุดมามี
คลิปเนี้ยส่งมาจากอเมริกา
ค่ะ
มาให้เราเมื่อวันที่22 เมษายนนี่เองนะครับ
ค่ะ
ขอดูคลิปนะครับ
เป็นผู้หญิงชาว
Hi, I'm Lauren Varley. I'm a real estate broker from Cocoa Beach, Florida, and I'm 63 years old. I came up to Colorado in the Vail, Colorado area December the 11th, and I started feeling sick, just a regular bronchial cough and fever, achy, etc. I took a lot of vitamin C and zinc, drank a lot of water to try to kick it. I couldn't kick it, so December 23rd, I went in to see my doctor, Doctors on Call in Avon, Colorado, and my doctor diagnosed me with acute bronchitis and gave me 1 week later after taking the zinc, I just wasn't feeling better. The cough was actually worse, very intense, very deep, raspy, scary, fever, didn't feel well. So at that point, I started taking, let's see, that was December 23rd. I went to the doctor. 1 week later, I doubled down on the APCO immunotherapy products. I started taking them and I took 9 a day instead of the prescribed, I think, 4. I doubled down on those for about a week and started feeling way better. That was in December, and now it is April the 20th. Last week, I went to see my doctor. We're isolating up here in Colorado. I went to see my doctor because I had a very bad bite on my leg, and we've been doing a lot of hiking since there's really nothing else to do.
At that time, I asked my doctor, did he remember when I came in super sick? He did. He looked at the chart, and I asked him, do they have any tests to see if you might have had the coronavirus? He said, yes, we just got them in 3 days ago. He gave me the test, and I have the antibodies. He was super excited, and I am too, actually. But I haven't been sick any time since December, so I have to say I'm not making medical claims.
เหลือเวลาอีกเพียง2นาทีอาจารย์สรุปว่าคุณรอเลนเขาทาน
ครับ
สูตรนี้แล้ว
ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้
มันดีขึ้นยังไงบ้าง
นะครับ ก็อาการทั้งหลายแหล่ที่คล้ายๆกับอาการของไวรัสปัจจุบันเนี่ยมันหายไปหมดนะครับภายใน1อาทิตย์ก็บอกว่าดีขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับไปตรวจ
มีผลตรวจยืนยันไหมคะ
มีผลตรวจครับมีผลตรวจเนี่ยภาพนี้ฮะ
ค่ะ
ภาพที่เห็นนะครับจะเป็นว่า มี IgM negative นะครับ IgM negative
คืออะไรคะ
แล้วก็ IgM IgG positive ทั้งหมดแสดงว่าขณะนี้เขาไม่มีเชื้อแล้วแต่มีภูมิคุ้มกัน
เขาเคยติดเชื้อนี้
เขาเคยติดเชื้อครั้งหนึ่งไม่ใช่เพิ่งจะติดมาระยะเวลาหนึ่งอาจจะ 3-4 อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้เชื้อนั้นไม่มีอยู่ในร่างกายแล้วแต่มีภูมิคุ้มกันสำหรับเชื้อนั้นเกิดขึ้นคือ
ค่ะ
IgG
อืม
นะครับมันถ้ามันเป็นเช่นนี้จริง มันจะเปลี่ยนโลกนะฮะผมยังไม่กล้าที่จะบอกอย่างนั้นนะครับก็อยากจะบอกว่าใครที่ยังมีถ้าหากมีระยะสุดท้ายอย่าเพิ่งไปใช้นะครับให้หมอเขาดูแลดีกว่านะครับผมอยากจะเรียนว่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ย ภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้หรือแอปโก้ Immunotherapy นะเป็นงานที่นักวิจัยไทยร่วมกันทำงานมาเป็นเวลา 42 ปี ด้วยหยาดเหงื่อและความบุบักบักบั่นนะฮะ เราช่วยผู้ที่มีปัญหาเนื้อร้าย ผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วผู้ที่มีปัญหาเชื้อไวรัสปัจจุบัน
ค่ะ
และในอนาคต นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจ
ค่ะ
และเราอยากจะมอบความภาคภูมิใจนั้นให้เป็นมรดกของชาติไทยครับ
มีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นไหมจากการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด
ผลข้างเคียงคือเสียตังค์ครับ
ค่ะ
ต้องซื้อ
ค่ะ
นะครับ
ในช่วงครึ่งชั่วโมงเราคงไม่สามารถที่จะถ่ายทอดข้อมูลทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้เข้าใจอย่างครบถ้วนนะคะแต่ว่าถ้าสนใจเนี่ยเบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคะโทรศัพท์สอบถามเจ้าหน้าที่ให้มั่นใจก่อนที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเข้าสู่ร่างกายถ้าไม่มั่นใจอย่าพึ่งนะคะและถ้าสามารถทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทานขึ้นมาด้วยตัวเองเราไม่ต้องเสียตังค์ที่อาจารย์บอกไปด้วยนะคะแต่ว่าถ้าทำไม่ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะคงจะมีโอกาสได้เชิญอาจารย์มาอีกหลายครั้งนะคะในการอธิบายเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเป็นนวัตกรรมที่อาจารย์บอกว่าภูมิใจมากที่คนไทยทำได้
ครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคณะนักวิจัยทั้งคณะไม่ใช่ตัวผมเองคนเดียวครับ
ค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ่ายโมงครึ่งค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ